เอาสบายดีพี่น้องบัดนี้ก็ ขั้นตอนนี้ก็โอ้มีหัวจิงไข่มาแล้วนะล่ะบัดนี้
เริ่มแล้วเริ่ม
เริ่มแล้วบัดนี้
ใกล้จะได้กินแล้ว
งานป้าจักมันหมอจักหมอพี่น้อง <laughs> ลุงเอาแล้วขอ เหล่าเด้อนะให้นะเด้อค่าเลี้ยงเพิ่นว่า
ซื้อเดี๋ยวนี้บ่
<laughs> เออ อยากเก็บแล้วเด้
ไปซื้อเดี๋ยวนี้บ่
ซื้อเดี๋ยวนี้บ่
กินแต่เราหรือว่าทางนี้
อันนี้กินยังไอ้น้ำส้มนี่
น้ำ
น้ำยังล่ะ
น้ำสติ้ง
เออ
อะไรนะ
10,000 10,000
คืออะไรนะสติง
เออไอ้เบิ้ลไอ้ห่า
น้ำมูจักอยู่
เออแต่ว่าความลับบ่เว้านะ
ตุกสีเหลืองยาวๆนะ
อืม
แก้เมาแก้เมา
เป็นน้ำผลไม้
<laughs>
ลูกผู้ชายตัวจริงต้องสติ้ง
เออ คันมี สปายมีมาม่วนอยู่ลาวมันเลย สปายก็กินกับแซ่บเพื่อนในเมาคือเบียร์คือกันเด้
สปายอ่ะ
เออรสผลไม้นี่กินแล้วก็มันก็เป็นแอลกอฮอล์คือกันเนาะ
สมูบี้
อืม
สปาย
เออมันก็
สบายดีพี่น้อง
เป็นแอลกอฮอล์คือกัน
ตัวนี้พอครัวจอง
เออเอาเลยครับเอาเลยครับ
มีอีปิกับห่างมานี่
เออเอาจัดไปล่ะ เฮ็ดสู้กันกินล่ะ ไหนยังก็จะกินยังจัดไปโลด พอครัวพี่น้องก็ได้น้องนี่แหละเฮ็ดเป็นเมื่อเพราะว่าจะเป็นห่านขนาดเมื่อนั้นเขาก็กินฮอตห่านกันโอ้อันนี้กับห่านมันใหญ่ก็ห่านอีกทีน้ำเนาะ
ใหญ่กว่าห่าน
ใหญ่ก็ห่านนี่พี่น้อง10 โลได้น้องคนน่ะ อากาศก็
คันเอาคักๆหลายๆ
อากาศก็บ่ต้องพูดถึง40 องศาพี่น้องเอ้ย ยังอยู่กับเตาไฟอยู่บ่นี่โอ้ยเข้าใจเพิ่นอยู่บ่นี่ เทิงต้มเทิงหยังพี่น้องเอ้ยเทิงต้มเทิงลาบเทิงปิ้งเทิงย่างแล้วแต่มัก ให้มักอันใดก็จัดไปแต่ว่าน้องอ้นกับกาหน้าก็เขาก็ ยากทางพี่น้องเขาคือกันเนาะ
หาพ่อหาแม่
เขาไปหาพ่อหาแม่เพิ่นพี่น้อง ก็เลยเอาว่าเป็นหยังเขาก็เฮ็ดกับลุงเพิ่นกับบังคับนั่นแหละ
แล้วก็สติง
โอ้สปอนเซอร์เนี่ยน่ามากินนี่กันเด้ มันเวลาเอาเหงื่อออกหลายๆเนาะมันเน็ตให้ เหงื่อเฮานี่คล้ายๆกับเลือกเกลือแร่คืนก็ว่าไปเนาะเออ เอาให้น้องซอยไปก่อนเด้อพี่น้อง
แล้วจะบ่ปีนปีนแค่นี้บ่ มันไม่บ่ปีน
มันลูกข่อยก็มันอยากนอนพี่น้องบัดนี้ อาบน้ำอาบท่าให้แล้วก็ อยากยากจักหน่อยเดี๋ยวนี้แล้วก็จะไปจัดการมันอยู่โอ้ยหอมหัวยิงไข่เนาะ
เนื้อที่จะกว้างนี่
นี่ก็ต้มพี่น้อง
เนื้อที่
ต้มเครื่องในเนาะแม่เนาะ ต้มเครื่องใน
เนื้อที่ห้อมเนี่ยตั้งเอา
ทางคนน้องมันก็สิลาบตีก้อยหยังก็ว่าไป
เนื้อมันมีหลายเด้
บ่ เป็นหมูกี้
โตมันยาว
อืม
มันบ่กอง
ยิ้มกันอยู่ดอก วันน้ำซุปกระดูกหมู <laughs> ลุงหำเพิ่นไปซื้อ เหล้าขาวเพิ่น
เราขอแก้เครียด
เหล้าขาวแก้เครียด
แก้เครียดกินตับก่อน
<laughs>
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลย
ว่านั่นก็ได้งูสิงตัวหนึ่งได้ต้มวัน
ได้นี่ใช่
อันเพื่อนเอามาขายให้ ผู้ว่าวัยรุ่นเนี่ยแหละหาเงินเที่ยวสงกรานต์
เออรู้เด็ดนี่
ตัวละจักร้อยก็มน
รู้เด็ดบ่
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยแต่ว่าพอดีเฮ็ดอยู่เฮียนนางวนอยู่ทางแบงมัน
ร้อยทางแดง เรือตะอ้น
ไปเฮ็ดอยู่พุ่น เนื้องาม เอาล่างมันเนาะมันเลยเป็นสีนี่เนาะล่ะเนาะ
นี่เลยอันนี้เอาได้เนี่ยเอาหั่นว่าเออจะ
มัน
เนื้อมันมีสำเนียงเลย
ขามันก็เลาะเอาหมดแล้วว่าซีนนั้น
ลองเลย
ถือว่าได้หลาย <laughs> ถือว่าได้หลายอยู่บ่แม่น
เนื้อบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีเนื้อบ่ มันจ่อยบ่ความหมาย
บ่
เดี๋ยวมันโตมันเรียกว่าหมูอันนี้
หมูน้อยมันตัวใหญ่
ให้ปิ้งก็เรียกเอา
สี่ฟองจะได้
ปิ้งปิ้งปิ้งกินได้หมดละ
คน
มันจะบอก
เอาเครื่องมันก็
งั้นเพิ่นจะปิ้ง งั้นเจ้าสิปิ้งบ่ ปิ้งก็ต้องเฝ้าดีๆแล้วมันก็สิไฟบึ้มบึ้มแล้ว
แล้วแต่สิบึ้มบ่บึ้มไป
เอามานี่นั่งม่อนแล้วก็ อย่าลืมเด้อพ่อครัวเราจองเด้อนั่นเด้อ
จองอยู่ที่
เพิ่นจองอันหางมันครับอันนี้
ไปโลนะ
เพิ่นบอกว่าพ่อครัวจองเด้อแล้วมาจัดไป จองหลายก็นั่นก็ได้มาหาจองหยังก็อันเดียวขอหรอก <laughs> โอ้ไฟมันก็มันเต่าน้อยเนาะ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่ร่วมกัน 4-5 คน บ่ได้ไปเอาปลาร้ามากินน้ำแม่
ไปเอาเลยขี่รถลงไปเอาเรา
แล้วยังไปเอาเรา ปลาร้าว่าเราก็อยู่ตรงหน้าพี่น้องเลยถ้าจะเอามากินก็ต้องลงไปหับเอาเอง
เบิ้ลอัน
ถ้าอยากเบิ่งคลิปต่อไปเนี่ยสนับสนุนสติง
<laughs> มันเป็นรสชาติแบบใดล่ะมันออกฤทธิ์อีหยังอันนี้นะ
สไตล์แบบ M100 สปอนเซอร์
โอ้ แต่มันดีดจังซี่เนาะ
สมๆหน่อยนึง เด้อมันดีดหน่อยนึง
มันดีดหน่อยนึง
ไปเอาล่ะมาเลยวะ เรามากินน้ำกัน
โอ้ย เอาพี่น้องอันนี้เขาเตียดลาบสุกเนาะล่ะนี่เนาะ
ไฟเขาบ่มีบ่
เต็มทามฮะ
เปิดไฟมันมืดนะเจ๊
เปิดไฟตัวได้คนสิฮู้จักบ่บัดนี้
ข้างล่างนั่นดิ
เดี๋ยวมียางไปเบิ่ง โอ้พริกให้เบิ่งหน่อยเดี๋ยวกลับมาเบิ่งตอนพริกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามันนี่โยนตับลงนี่แล้วบัดนี้พี่น้อง อันหมู่เจ้าว่าไปตลาดให้เจ้าน่ะมาหรอบ่
จักสงสัยมันไปทางไหนบุ ไปหาเชิญผู้บ่าวทางไหนผู้เอียนก็ได้
เมาอะไรฮะซึมเลยซึมเลย
เออ
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมาข้างเลยนะ
เออ
เมื่อวานนี่กินเหล้าขาวกับ
อันหมู่เพิ่นมาเล่นน้ำเลยว่าไปฝากว่อนไปซื้อผักให้แหน่
น้ำ
มันสิไปตลาดหรือเปล่า
ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
มันไปตลาดกับน้องมันมีแม่มมา
อ๋อ น้องสาวเพิ่นมาจากกรุงเทพ
ไปเช็ดผูกแขนในแม่เพิ่นเด้
อ๋อ
เพิ่นเลยมา
ธรรมดา
ดูแลแล้วปีใหม่เนาะ
ปีใหม่
อยากให้เจ้าแบบมาเฮ็ดผูกแขนมาคอยแม่
แม่มอนกลับมาเฮาก็จังเฮ็ดตอนนี้เราบ่อยู่ <laughs> แม่มอนเราไปพะลานพุ่นนะ
มีบ่ได้ขอไปเฮ็ดตลอดกับแม่ข่อย
เราก็อยากไปเล่นน้ำนองเราคือกันเนาะ
ปีใหม่
ปีใหม่เราก็อยากไปเล่น ตอนนั่งโดยสารไปเมื่อเช้าเราก็ไปเอิ้นอยู่ ขี่โดยสารเข้าไปสู้ที่ไปบ่ว่านั่นนางม่วนว่าโอ้ก็คือฮ้อนเด้อล่ะแม่ ไปโลดว่าซั่นนางม่วนว่า เราก็เลยไป เพิ่นไปกับหลานขิงเพิ่นล่ะเนาะ หลานขิงลินลี่เพิ่นนะ นี่ลุงเราก็หดน้ำหดผักเราพี่น้องยามแลง สดชื่น ชุ่มชื่น อันนี้เพิ่นสิปิ้งย่างพี่น้อง
ไฟจ้ามันอ้ำ
งั้นอ้ำมันแบบมันบ่โล่งเนาะ เออคันท้ายทางนี้แกล้งดีดีเด้ คันท้ายทางคุณมามันย้อนแสงคือว่าน่ะมันมืด ท้ายทางนี้พี่น้องโอ้ยข่อยมีน้องข่อยได้แม่นแล้ว เฮ็ดดีเนาะ น้องชายคนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แบ่งมากินเด้อหน่อยเด้อ
แม่น
เบิ่งดูกระดูกกระเจ้านี่แบ่งเอามาไว้ห่อไว้แกง
เอาไปสู้อัน ลูกเมียเจ้ากินน้ำ นั่นล่ะให้น้องแบ่งเอาเมีย เอาไปสู้ลูกสู้เมียแล้วกินน้ำ
คุณไม่เฒ่า
สู้แม่เฒ่า
แบ่งเอา
แห้งเอาหลายๆรถ
หัวมันก็เอาบ่เนี่ยมันสมองมันก็อยู่นี่
ให้น้องรถเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
แม่นแหละ เอามากิน
ปิ้งกันได้นี่
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย
กระดูกขาทางนี้เข้าไปปิ้งจ้ะ
อืม
เออปิ้งแซ่บได้ลูกข้าง
อืม อืม
แม่นแหละ
ปิ้งเบิดทันเนาะ
อันนี้จะเอาเมื่อเด้อตัวนี้เด้อ
บ่เอาให้เจ้าเอาเมื่อ
เมาแล้ว
อืม นี่แหละอันแนวปิ้งแซ่บ
เออนั่นแหละแปะแปะแบบนี้เลยบอก ไปวันนี้แล้วเนาะ
อืม ปิ้งข้าว หมอจะฝนแล้วจะกับ เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เดี๋ยวมันต่อพดจนต้มจนมันสุกแล้ว ต้มเครื่องในต้มใส่ต้มปอด ต้มหนังมัน ใส่มันก็จะมาซอยสละ
โอ้ยใส่มันแซ่บๆตรง เอาพี่น้องอันนี้นี่น้องม่อนเรา แบ่งให้น้องเอาเมียกินเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นเอาสู่ครอบครัวเพิ่น ก็เอาหัวให้แล้วก็เอาเจ้าเป็นหยังเนี่ยทำมาปีโอ้ยแมงวันก็ได้ เอาพี่น้องเสียงเข้าเจ้ามัน โอ้พี่น้องเดือด
ใส่เงินก็ได้ใส่ดอกไม้ก็ได้ปูก็ได้แล้วแต่ศรัทธา
เนี่ยคู่เพิ่นว่าบิณฑบาต ดอกไม้บิณฑบาตเงินเนาะแล้วแต่
แล้วแต่เขามานั่งแทนทางเลยกะ
ศรัทธาเนาะ
บิณฑบาตเนี่ย
ยังตีแมงแมงอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องโอ้ ปิ้งอันนี้เพิ่นสีงามแล้ววันนี้เนาะ แต่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยไปกินในช่องสาวลาวบ่อีสานพุ่นละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ซี่โครงมันนั่นล่ะนี่เนาะ ซี่โครงที่เขาเอาไปทำจมูกโด่งๆก็ไม่ใช่ ตัวผักนะ จัดเต็มมีน้องมน จัดเต็มเลยพี่น้องผักของ
อะไร
ผักจัดเต็มเลยลุงหำ
เอาเรื่องมาดิ
เอาใหม่เพราะ
ลุงบนแล้วต่ำข้าวเบื่อ
ข้าวคั่ว
โอ้ข้าวบ่ผิดข้าวคั่วมาละ ลืมข้าว
มันถือไง
ลืม
คั่วเขา
ก็ค่อยๆท้ายเจ้าแกงน้องไม่รู้หลายหมดเลยก็เห็นต่ำเนี่ย
มันพ่อกระเทินนี่นะมันพ่อกระเทินมันสิใหม่นี้กลัวมา
บ่แม่นลุงหำค่อยลึง
อ่ะ
คันน้องม่วนต่ำโคกย่ำได้เขาขึ้นพ่อถ้าเขาเบื่อ เพราะว่าแกงน้องไม่ดู ข้อยก็เลยลึง เอาฟันนี่ พี่น้องมากินซอยกันเด
เอ๊ะรถ้ดีนี่ดิ
อ มากินซอยกันเด้อนั่น จะไปซื้อบะหมี่ทำเตะ
อืม
โอ้ได้พอดีเลย แม่เราไว้ในตู้ของบ่เห็น ใส่รสดีเข้าไป ตัว อัน
ทำบ่ได้
กันบ่ใส่มันกับบ่แซ่บพี่น้องเลย
มันต้องเน้นเอา มันตำบ่ได้นะมันต้องเน้น ตำไปโคกแตกจัง
มันต้องเอาออกมันหลายโพดตำสองเถื่อเอาฮะว่ะ
ใส่รสดีเข้าไป เอามานี่
ที่พากันมาบุญลง
ใกล้สุกไปแม่ของเจ้าใกล้สุกยัง
ลงมาอะไร ใกล้มาใกล้มาอะไรมันใต้เฮ็ดดาว
ทุกต้องทำใจ
มันก็ฟดรัวๆ
มันก็บ่แหลกแค่เถื่อแล้วเดี๋ยวเอาห้อง
ก็ยังบอกหาแบ่งตำทีละน้อยโอ้ยเนาะ
เอาพวกปากกะเลือ
เอาไว้กันเลย
เอาพวกโทรโข่ง
มันยังดังบ่ว่าทีละลงเนาะ ในเงินบ่มนเอาบ่ก็ละโกง
บ่หรอกกูเสียงดังก็ได้
มันเป็นมานั่นได้คันคุณบอก
เออ เป็นจังซี่ถ้าเป็นสาวบ่ลุง เสียงดังสิบ่
ไอ้มือมันเกิด
แต่มือมันเกิด <laughs> ได้ยินมาพี่น้อง เป็นจังซี่แต่มือมันเกิดลุงว่า อันนี้จากปากของอ้ายเพิ่นแท้ๆนะพี่น้อง โอ้เป็นกระสือแล้วเฮาบ่เนี่ย
ผู้ใดบ่เคยเห็นดีว่าตื่นตกใจอย่างแห้งเลย สักขะเยิงเลย
แต่จิตใจดีนะจ๊ะ จะบอกให้
ใช่
เห็นว่าปากจัดๆแบบนี้นะ
โอเคฮอดใส่แล้วอันนี้เจ้า น้องเอ้ย ไปมากินมันมากินน้ำกันพี่น้องบัด
ใส่ว่ามัน
ใส่อ่อน เพิ่นก็สิมาซอยเครื่องในพี่น้อง เครื่องในที่เราต้มแล้วนะใส่ลาบ แม่นผมว่ามันแหลกแล้วล่ะ
นะ
ครับ
พี่จะถวยนะไว้แล้วครัวกับพริกนะให้ข่อยนะ
เอาพี่น้อง หนังมัน บ่ใส่หนังก็บ่แซ่บพี่น้อง ลาบหมู หมูกี้ เอาพี่น้องวันนี้เราก็สิมาคั่วเด้อพี่น้องเด้อ คั่วให้มันสุกเฮ็ดลาบสุกกินกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบสุกกินกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นย่าง สุกแล้วก็จะมาหั่นกันเนาะพี่น้องเนาะ หยาบใช่ไหม เอา สีลาบเฉพาะบาทเนี่ยนะคั่วสุกแล้วป่ะแม่
ขัวในหม้อเลย
คนพี่น้องคั่วในหม้อมันแล้วก็ย่างเพิ่มอีกเนาะ ซอยผักเอ้าลุงอ่ะ <laughs> ลุงว่าเป็นเจียว
เผ็ดนะแม่แจ่วนะอันนี้แจ่วข้าง
เอาพี่น้องมาลาบกันเลยบัด พาพวกเราเข้าไป โอ้บักนาวมันก็เป็นตาน้ำไหลแต่มันบ่มีในเลยพี่น้องเอ้ย นาวไหลใน เป็นหยัง น้ำบ่ค่อยมีบ่ หรือว่ามือเจ้ามือน เพิ่นบายหมูแล้วมันมือนพี่น้อง น้ำ
ก็ได้ว่ามักนาวแบบไรในนี่มันนำดีบ่
จังแล้วเขาเรียกว่ามันก็ยังอุ้มพุ่มดีนะ
พุ่มๆอยู่ คอยว่าบ่สู้หน่วยขาวๆน้อยๆหั่น
นาวใส่แล้วกับน้ำปลาตาม
เขาขัวห้านี่มันถวยได้กันแน่บ่มันคือโคโลเคเลแบบนี้
นี่แหละ
แต่นัวเลย
พริกข้าวคั่วคั่วเองเนี่ยพี่น้อง พริกเนี่ยก็ตำคั่วเอง
โอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้
คั่ว
บ่แหลกเลย
คั่วเองก็จั่งซี้ล่ะ บางที่คนตำก็เมื่อยมันก็เลยบ่แหลก <laughs> ข้าวคั่วโยนลงเพราะว่า ปริมาณมันหลายพี่น้องเอ้ย เอามานี่ นี่ครับ โอเคพี่น้อง ไปกินกันที่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานเด้อพี่น้องมันสิยาวโพดตอนนี้ก็15 16นาทีแล้ว เวลาตอนกินไปกินกันที่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานเด้อพี่น้องถ้ากินนี่เล่าก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
ไปโอเคครับ
ดีค่ะ